รู้สึก รู้สึก รู้สึกขอบคุณ รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้มีโอกาสมาพูดคุยกับพวกเราเช่นเคย ในช่วงเวลาสำคัญของการ ของการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ ในช่วงเวลาที่สายลมแห่งชีวิต กำลัง พัดพา ให้พวกเรามาบรรจบหรือพบกัน ในช่วงเวลาที่โลกกำลังระอุไปด้วยเปลวไฟ แห่งธรรมชาติ ที่มันเผาผลาญ และทำลาย ป่าในแคลิฟอร์เนียในลอสแอนเจลิส ที่เมืองทั้งเมืองกลายเป็น ทะเลเพลิง และที่ลมหนาวกำลัง พัดพาความเย็นเยือก จาก หลังคาโลกในทิเบต ซึ่งเกิดแผ่นดินไหวมาเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมา จนถึงแผ่นดินไหวที่ เกาะ กลางมหาสมุทรในญี่ปุ่นในขณะนี้ ยังไม่รวมถึงทอร์นาโดหรือภัยพิบัติมากมาย หรือสงคราม ที่เกิดขึ้นจากการกระทำของมนุษย์ และแน่นอนนี่คือ นี่คือช่วงเวลาสำคัญที่เรามีชีวิตอยู่ ในโลกซึ่งเรา ไม่อาจจะปฏิเสธได้ว่า เราคือชีวิต ที่ตื่นขึ้นจาก ความหลับไหล เป็นชีวิตที่เรารู้สึกถึงความรัก ถึงความ ปรารถนา ที่ยิ่งใหญ่ที่เราจะมีชีวิตอยู่ ในโลกใบนี้ ในปี สองพันยี่สิบห้า หรือปีนี้ที่นี่และเดี๋ยวนี้ คือช่วงเวลาสำคัญของความ ตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ ที่เราเรียกว่า Wake Up Infinity ตื่นรู้ไม่สิ้นสุด ซึ่งจะเป็นผลงาน ของหนังสือเล่มใหม่ของผมที่จะ เผยแพร่ และแบ่งปันให้กับพวกเราในวันที่ ยี่สิบหก มกราคมนี้อีกประมาณ สอง อาทิตย์โดยประมาณ ที่ The Master Coach Academy จะต้อนรับพวกเราทุกคน ที่ต้องการมาจูนกับผมตัวเป็นๆ ด้วยการเปิดรหัสที่เรียกว่า Wake Up Infinity แน่นอนมันคือชีวิต ที่เรารู้สึกได้ จากสายลมหนาวที่มัน ที่มันพัดผ่าน เทือกเขาหิมาลัยในทิเบตจนถึงดอยอินทนนท์ที่ เชียงใหม่ จนถึง ลมหายใจของเราในเวลานี้ ที่เต็มไปด้วยความรู้สึกมีชีวิตชีวา ถ้าผมรู้สึกได้พวกเราก็ต้องรู้สึกได้ ซึ่งมันเริ่มต้นขึ้นจากการลุกขึ้นมาเปลี่ยน เปลี่ยนแปลงตัวเอง เปลี่ยนแปลงชีวิต เหมือนคำกล่าวที่ว่าถ้าเราไม่เปลี่ยน ถ้าเราไม่เปลี่ยนตัวเอง ถ้าเราไม่เปลี่ยนตัวเองในที่สุดโลกก็จะเปลี่ยน ก็จะเปลี่ยนแปลงเรา ก็จะเปลี่ยนเรา ถ้าเราไม่เปลี่ยนชีวิตของเราในที่สุดโลกก็จะเปลี่ยนชีวิตของเรา ในที่สุดโลกก็จะเปลี่ยนเรา นี่คือช่วงเวลาของการ up up level ของการ boost ของการตื่นขึ้นมาเพื่อที่จะรู้สึก กับชีวิตอย่างแท้จริง ซึ่งสำหรับผมมันอาจจะหมายถึงการเจียระไน การตกผลึก การตกผลึกที่เราจะต้องมีเวลาที่จะ ที่จะหล่อหลอมที่จะอยู่กับตัวเองเงียบๆในการตื่นรู้ของชีวิตไม่ติดอยู่ในหลุมพรางของอารมณ์หรือความรู้สึก ไม่ติดกับอยู่กับความละโมบ หรือความหลงในตัวเอง จนลืมไปว่า เราคือจิตวิญญาณ เราคือจิตวิญญาณ ที่กำลังเรียนรู้ประสบการณ์ของความเป็นมนุษย์บนโลกใบนี้ทุกๆลมหายใจทุกๆวินาที ตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป มันคือความ มันคือประสบการณ์ของความตื่นรู้อย่างแท้จริงที่เรียกว่าสุดยอดมนุษย์ ซึ่งมันทำให้ผมได้ มีโอกาส มาสื่อสารหรือว่ามา ไลฟ์ เพื่อถ่ายทอด ความรู้สึกและประสบการณ์นี้กับพวกเรา ซึ่งแน่นอนเรื่องเล่าของผมในแต่ละวัน คือการได้อยู่กับ ตัวเองอย่างเงียบสงบ เป็นความตื่นรู้ของจิตสำนึกใหม่ ที่ทำให้ผม เยือกเย็นสุขุมและก็ อ่อนโยนมากขึ้น มันคือพลังงานของความรัก ที่เป็นกุญแจสำคัญ ในการ ในการอะไรในการลิขิต โชคชะตาชีวิตของเรา ซึ่งนั่นหมายถึงการลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมาลิขิตชะตาชีวิตของตัวเอง วันนี้เราได้เรียนรู้ความจริงว่าไม่มีใคร ปลุกใครให้ตื่นได้ ไม่มีใครทำแทนกันได้ และที่สำคัญที่สุดก็คือ ไม่มีใครมาดลบันดาลเรา ชีวิตของเราไม่ได้ขึ้นอยู่กับ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรืออยู่หรือสิ่งเหนือธรรมชาติ แต่ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจและลงมือเลือก ที่จะใช้ชีวิตที่จะลิขิตชีวิตของตัวเราเอง ใน Mission Impossible ของ ทอม ครูซซึ่งเป็นภาพยนตร์จากฮอลลีวูด ที่กำลังจะ ฉายลงโรงในขณะนี้ ได้ใช้คำพูดหนึ่งที่ผมประทับใจมากคำพูดนั้นก็คือ คุณทุกคนคือผลลัพธ์ คุณทุกคนคือผลลัพธ์ของ ของสิ่งที่คุณเลือกคุณทุกคนคือผลลัพธ์ของสิ่งที่คุณเลือก ชีวิตของคุณคือ คืออะไร คือความทรงจำที่คุณกำลังเรียนรู้ทุกๆวัน วันนี้จะกลายเป็นอดีตพรุ่งนี้จะกลายเป็นปัจจุบัน และชีวิตที่ผ่านมาจะถูก จดจำ หรือเลือนลางหายไปกับกาลเวลา เหมือน รอยเท้าบนผืนทราย ที่ในที่สุดมันก็สาบสูญหรือสูญสลายไปท่ามกลาง ท่ามกลางเปลวแดดและสายลม ชีวิตที่เจ๋งที่สุดคือชีวิตที่เรามองเห็นโลก จากการหลุดจาก หลุดจากเปลือกหลุดจากวงจรเก่า ซึ่งอาจจะหมายถึงการถอดอิมแพนต์ มันเป็นการโค้ช ที่เป็นวิทยาศาสตร์ของ ของ ของการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณที่ผมใช้คำว่าฟิสิกส์ควอนตัม เราโค้ดด้วยความเร็วของจิต เพราะจิตเดินทางด้วยความเร็วมากกว่าความเร็วของแสง แสงเดินทางด้วยความเร็ว หนึ่งแสนแปดหมื่นหกพัน ไมล์ต่อวินาทีแต่จิตเดินทางด้วยความเร็วมากกว่าความเร็วของแสง กระบวนการของการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณจึงเป็นวิทยาศาสตร์ของการ ค้นพบความเป็น สุดยอดมนุษย์ที่มันกำลัง พลุ่งพล่านอยู่ในเลือดเนื้อและชีวิตของคุณ ถ้าคุณยังมีลมหายใจถ้าคุณยังมีชีวิต และถ้าคุณยังรู้สึกถึงการมีอยู่ของความเป็นชีวิตของคุณ คุณก็จะรู้สึกเหมือนที่ผมกำลังรู้สึก ก็คือตื่นตะลึงกับกับชีวิตที่คุณจะต้องลุกขึ้นมาเลือกในสิ่งที่ คู่ควรกับชีวิตของคุณใช่หรือไม่ ถึงคุณจะไม่ได้เลือก หรือคุณจะไม่ต้องการที่จะเลือก แต่ในที่สุดแต่ในที่สุดคุณก็เลือกอยู่ดี เลือกที่จะไม่เลือกหรือเลือก ที่จะเฉยเมยกับโชคชะตาชีวิตของคุณเลือกที่จะตื่นขึ้นมาเพื่อที่จะใช้ชีวิตให้มันจึ้งไปเลยบนโลกและดาวเคราะห์ดวงนี้เลือกที่จะมีชีวิตอยู่ทุกๆลมหายใจ ด้วยความรู้สึกที่อ่อนโยน ด้วยความรู้สึกที่มีชีวิตชีวา ไม่เปรียบเทียบกับใคร ไม่ฟูมฟายกับชีวิต ไม่ ไม่พุ่ง ไม่พุ่งพล่านอยู่กับความตื่นตระหนกหรือตื่นกลัว แต่เป็นการปลดล็อกเป็นการถอดอิมแพนต์รหัสของความเป็นสุดยอดมนุษย์ไง ในระดับของ Super Consciousness ในระดับของจิตเหนือสำนึกในระดับของ Supernatural ในระดับที่คลื่นสมองของเราเกิดปฏิกิริยาของการสั่นสะเทือนอานุภาพของฮิกโบซอนอานุภาพของพระเจ้าที่ทำให้เราเกิดปิ๊งแวบคิดได้อย่างลึกซึ้งคิดได้มากกว่าที่เคยคิดได้ตื่นรู้ได้มากกว่าที่เคยตื่นรู้สึกกับชีวิตได้มากกว่าที่เคยรู้สึกเจ๋งได้มากกว่าที่เคยเจ๋ง ฟินหรือจึ้งได้มากกว่าที่เคยจึ้งนี่คือภารกิจนี่คือ the mission mission impossible คุณคือผลลัพธ์ของสิ่งที่คุณ เลือกนี่คือสิ่งที่เรากำลังเลือกเลือกที่จะลุกขึ้นมา ตื่นใน การมีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ตื่นเพื่อจะปลดล็อกตัวเองออกจากตัวตนเก่าออกจากโลกเก่าออกจากมิติที่สามซึ่งเรามักจะติดกับอยู่กับการ ลงโทษด้อยค่าหรือตัดสินตัวเองซ้ำแล้วซ้ำเล่า กาลเวลาที่นานแสนนานกว่า หกสิบห้าล้านปีหลังจากที่ ไดโนเสาร์ สูญพันธุ์ลง จากการ ชนของอุกกาบาต เมื่อ หกสิบห้า ล้านปีก่อน ดาวเคราะห์โลกเกิดการ ลุกโชนขึ้นด้วยเปลวไฟ ที่มันมอดไหม้สิ่งมีชีวิตทั้งมวล เป็นเวลาหลายล้านปี แล้วเมื่อไฟที่มันลุกโชนได้มอด ได้ดับมอดลง ชีวิตได้เริ่มต้นขึ้น เมื่ออนุภาคของออกซิเจน เอช ทู โอ หรือพลาสมาที่เป็นเชื้อชีวิตซึ่งมาจากกาแล็กซีอื่นที่ไกลโพ้น มันหลอมรวมเป็นอนุภาคของ ของชีวิตที่เรียกว่า จุล จุลชีพหรือเป็น พลาสมาตอนนั้นอะตอมกำลังเกิดขึ้น จากการ confirm ถึงการมีชีวิตของ ของอะไรของฝุ่นธุลีที่มันหลอมรวมเป็นดวงดาวเป็นชีวิตเป็นมนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตทั้งมวล ในหลายล้านปีต่อมาสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม วิวัฒนาการก้าวกระโดดข้ามสายพันธุ์ เก่าในโลกโบราณในโลกยุคหินที่เราต้องใช้ชีวิตแบบหลบๆซ่อนๆในถ้ำ แล้วตื่นตะลึงกับโลกใหม่เมื่อเราค้นพบไฟ ที่ทำให้เราได้รับความอบอุ่น ไฟที่ทำให้เรารู้สึกถึงแสงสว่างในยามค่ำคืน ไฟที่นำพาชีวิตของเรา ให้ตื่นขึ้นมาจากความหลับไหล ตลอด กาลเวลาที่ยาวนาน และไม่มีที่สิ้นสุดบรรพบุรุษของเราต่อสู้กับบททดสอบของธรรมชาติครั้งแล้วครั้งเล่า และเราก็กำลัง ตื่นรู้ในกระบวนการของการก้าวกระโดดครั้งสำคัญของมนุษยชาติจากโฮโม โฮโมเซเปียนเมื่อประมาณ หนึ่งแสนถึงสามแสนปีที่ผ่านมา ก็เกิด evolution ของอารยธรรมเมื่อประมาณ ห้าหกพัน ปีก่อน ที่ลุ่มแม่น้ำสินธุ หรือชมพูทวีปซึ่งปัจจุบันคือเนปาลอินเดีย สิกขิม ภูฏาน และอัฟกานิสถาน ดินแดนชมพูทวีปเนี่ยเป็นแหล่งอารยธรรมของ อารยันโบราณ ซึ่งเป็น คนที่มีความ ตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ เมื่อ สี่ห้าพัน ปีก่อน เป็นผู้ที่รจนาหรือจดจารึกคัมภีร์ทาง พระเวทที่มี อิทธิพลต่อมนุษยชาติในช่วงเวลา สี่ห้าพัน ปี นี้นั่นก็คือคัมภีร์อุปนิษัท หรือคัมภีร์พระเวทที่ว่าด้วยการตื่นรู้ของมนุษย์กับสิ่งมีชีวิตที่อยู่เหนือเราที่เรียกว่าพระเจ้า แล้วหลังจากการค้นพบของ ของคาร์ล จุง นักจิตวิทยารุ่นใหม่กับซิกมันด์ฟรอยด์ค้นพบว่าจิตของเราคืออนุภาพของพลังงานที่ไม่มีที่สิ้นสุดเหมือนการค้นพบทฤษฎีสัมพันธภาพของไอน์สไตน์ E เท่ากับ เอ็ม ซี square สสาร หรือพลังงานไม่สามารถสูญสลายไปได้อาจจะเปลี่ยนสถานภาพจากน้ำ กลายเป็น ไอน้ำกลายเป็นก้อนเมฆ แล้วก็ กลั่นตัวลงกลายเป็นละอองฝน กลายเป็นหยดน้ำลงสู่มหาสมุทรเหมือนที่กูรูบางคนกล่าวว่า เราไม่ใช่หยดน้ำแต่เราคือมหาสมุทรที่เป็นหนึ่งเดียวกับ หยดน้ำ เราไม่ได้เป็นหยดน้ำในมหาสมุทรแต่เราคือมหาสมุทรที่กลั่นตัวกลายเป็นหยดน้ำซึ่งหลอมรวมตัวเป็นหนึ่งเดียวกับสรรพสิ่งและจักรวาล ภารกิจของการตื่นขึ้นมา ภารกิจของการตื่นขึ้นมาได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว ด้วยการปลุกตัวเองด้วยการเปิดสวิตช์ตัวเองด้วยการกระตุ้นการทำงานของสมองสองซีกคือสมองซีกซ้าย และสมองซีกขวา ขณะเดียวกันเราก็ตระหนักรู้ถึงชีวิต ที่ได้เข้าใจความจริงว่า ถึงเวลาแล้วที่เราต้องตื่นรู้ตื่นทำ ที่เราต้องตื่นขึ้นมาเพื่อเป็นคน ตื่นอย่างแท้จริง เพื่อที่จะ ที่จะรู้สึกกับโชคชะตาชีวิตของเรา เพื่อที่จะรู้สึกกับความมีอยู่ของเรา และค้นพบความจริงว่าไม่มีใครมาลิขิตชีวิตของเราได้ เราจะต้องลุกขึ้นมาเขียนสคริปต์ บทละครให้ตัวเองเล่นเราต้องขึ้นมาเป็นนักแสดงเป็นผู้กำกับ บนละครแห่งชีวิตบนดาวเคราะห์ดวงนี้ เราต้องมาถอดอิมแพลนต์รหัสของความเป็นสุดยอดมนุษย์ ด้วยเดิมพันของการมีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ ชาตินี้คือชาติที่สำคัญเราอาจจะมีชีวิตอยู่ในชาตินี้เพียงชาติเดียวและเกิดมาครั้งเดียวในชาตินี้ แต่เราจะค้นพบความหมายของชีวิต ก็ต่อเมื่อ ก็ต่อเมื่อเรากล้าที่จะลุกขึ้นมาประกาศอิสรภาพ Free Will Freedom หรือค้นพบอิสรภาพของความเป็นชีวิตที่อยู่เหนือข้อจำกัดในโลกวัตถุ ลุกขึ้นมาสำเร็จลุกขึ้นมาร่ำรวยลุกขึ้นมาใช้ชีวิตอย่างคนที่อิ่มเต็ม ลุกขึ้นมาใช้ชีวิตอย่างคนที่อิ่มเอมในชีวิต นี่คือสิ่งที่มันกำลังสั่นสะเทือนอานุภาพของโลกใหม่ที่เรียกว่า New World เรากำลังก้าวข้ามผ่าน Metaverse โลกเสมือนจริง เข้าสู่การตื่นรู้ทางจิตวิญญาณอย่างลึกซึ้งในยุคที่ เอ ไอ หรือปัญญาประดิษฐ์ กำลังเป็นเครื่องมือสำคัญ ที่เรากำลังจะเกิด ประสบการณ์ที่สุดยอดที่สุดที่เรียกว่าการ evolution ทางจิตวิญญาณ สำหรับผมก็คือการ Big Bang ครั้งสำคัญ Big Bang ครั้งแรกคือการที่อานุภาพของ ความว่างเปล่ามันเกิดการ พุ่งชนกัน เมื่อหลายล้านปีมาแล้วประมาณ สี่ถึงห้าพัน ล้านปีก่อน จักรวาลและชีวิตได้เกิดขึ้น นั่นคือช่วงเวลาที่เราเรียกว่า Big Bang หรือ Supernova แต่ตอนนี้คือช่วงสำคัญของคุณของผมของพวกเราทุกคนที่จะ ตื่นรู้ทางจิตวิญญาณนั่นคือ Big Bang ทางจิตวิญญาณ ซึ่งเราจะเข้าถึงสุดยอดประสบการณ์ที่เราเรียกว่า Supernatural ผมคิดว่ามันถึงเวลาแล้ว ถึงเวลาแล้วที่เราจะรู้สึกกับชีวิต ถึงเวลาแล้วที่เราจะ confirm ความเป็นสุดยอดมนุษย์ ถึงเวลาแล้วที่เราจะตื่นขึ้นมาเพื่อเปลี่ยนชะตาชีวิตของเราด้วยตัวเราเองถึงเวลาแล้วที่เราจะจุดเปลวไฟแห่งดวงวิญญาณของเราให้ลุกโชนขึ้น ถึงเวลาแล้วที่เราจะตระหนักรู้ ในความเป็นชีวิตในความเป็นมนุษย์ เหมือนที่อลันวัตครูผู้นำทางจิตวิญญาณของผมอีกคนหนึ่งอลันวัตกล่าวว่าคุณคือจักรวาลที่กำลังตื่นขึ้นและรู้สึกถึงความมีอยู่ของคุณ คุณคือชีวิตที่กำลังตื่นขึ้นมาเหมือนจักรวาลที่กำลังตื่นขึ้นจากความหลับไหลนี่คือคำพูดของอลันวัตปราชญ์หรือครูทางจิตวิญญาณแห่งยุคสมัย เรากำลังค้นพบความลับของชีวิตเหมือนที่ดอกเตอร์โจดิสเพนซา นัก วิทยาศาสตร์และหมอ ที่ค้นพบกระบวนการของการเปลี่ยนแปลงของสมอง ในระดับที่เรียกว่าสมองควอนตัมเมื่อคลื่นสมองเปลี่ยนจาก beta wave จาก alpha wave จากแกรมจาก theta wave เป็น gamma wave ที่มีความถี่ประมาณ สี่สิบ เฮิรตซ์ถึง หนึ่งร้อยหนึ่ง เฮิรตซ์สิ่งที่เกิดคือปฏิกิริยาของสนามพลังงานชีวิตหรือสมองมันเกิดการ warp หรือการ spark ขึ้นที่เรียกว่าเกิดการหลั่งสารโดส ซึ่งเป็นสารที่ทำให้เกิดปฏิกิริยาของสมองประกอบด้วย ประกอบด้วยอะไร ประกอบด้วยสาร โดพามีน ออกซิโทซิน แล้วก็อะไรเซโรโทนินและเอนโดฟิน จากนั้นก็เกิดปฏิกิริยาของการตื่นรู้ของจิตใต้สำนึกใหม่ที่เรียกว่า New Consciousness คือทำให้เรารู้สึกกับชีวิตที่ไม่เหมือนเดิม ไม่อยากจะใช้ชีวิตแบบซ้ำซาก ไม่อยากจะมีชีวิตอยู่ไปวันๆแบบยังไงก็ได้ ลุกขึ้นมาเพื่อเปลี่ยนชะตาชีวิตลุกขึ้นมาเพื่อกำหนดชะตาชีวิตของตัวเองลุกขึ้นมาเพื่อสร้างโลกใหม่ให้เรารู้สึกว่าเราเจ๋งที่สุดเราคู่ควรที่สุดบนโลกใบนี้ใช่หรือไม่ มันคือภารกิจที่ถูก อะไรที่ถูกค้นพบจากคุณและผม และมันเป็นช่วงเวลาสำคัญที่ผมอยากจะบอกว่ามนุษย์พันธุ์ใหม่สุดยอดมนุษย์ สองพันยี่สิบห้า เนี่ยมันคือจุดเริ่มต้นของอารยธรรมของมนุษยชาติจาก โลกเก่าที่มันกำลังสิ้นสุดลงเมื่อ เมื่ออะไรเมื่อเกิดเหตุการณ์ของการแพร่ระบาดโควิดเมื่อ สี่ห้า ปีก่อน โลก เกิดการ advance ขึ้นอัตราเร่งของมนุษย์ เพื่อจะตื่นรู้ทางจิตวิญญาณกลายเป็น ภารกิจที่ยิ่งยวดที่สุด ของพวกเราทุกคนบนดาวเคราะห์ดวงนี้ เราต้องลุกขึ้นมาสำเร็จใช่ไหม เราต้องลุกขึ้นมารวย เราต้องลุกขึ้นมาใช้ชีวิตแบบคนที่ไม่ตระหนี่เหนียว เราต้องลุกขึ้นมาใช้ชีวิตแบบคนที่ร่ำรวยประสบการณ์ เราต้องลุกขึ้นมาใช้ชีวิตแบบคนที่ กลับมาเคารพและนับถือตัวเองได้อย่างหมดหัวใจถึงเวลาแล้วที่เราจะจะ reboot ตัวเองถึงเวลาแล้วที่เราจะ reset ชีวิตถึงเวลาแล้วที่เราจะ up level จะอัปเกรดตัวเองไงเพื่อที่จะรู้สึกกับชีวิตอย่างที่มัน อย่างที่มันคู่ควร ภารกิจมันยิ่งใหญ่เกินกว่าที่จะมีชีวิตอยู่ไปวันๆเกินกว่าที่จะใช้ชีวิตแบบมีลมหายใจที่มันว่างเปล่า ตอนจักรวาลกำเนิดขึ้นจากการระเบิดที่เรียกว่า Big Bang นั่นคือการ อะไรนั่นคือการเริ่มต้นของจุด ของความว่างเปล่าที่เรียกว่า Singularity ศาสนาพุทธเรียกว่าสุญญตา ความไม่มีอะไรเลยแต่เกิดอานุภาพของการสั่นสะเทือนอย่างเข้มข้น จาก สิ่งที่ดำรงอยู่ในความว่างเปล่านั้นจักรวาลจึงกำเนิดขึ้นจากฝุ่นธุลีชีวิตจึงเกิดขึ้นจาก เชื้อชีวิตจาก อนุภาพจากฟองอากาศจาก เชื้อชีวิตที่มันฟุ้งกระจายไปทั่วทั้งจักรวาล และชีวิตเนี่ยคือสิ่งสำคัญที่ทำให้เรามาพบกัน ชีวิตเนี่ยทำให้เราได้รู้สึกถึงความมีอยู่ของเราโดยไม่ต้อง โดยไม่ต้อง โดยไม่ต้องรู้สึกว่าเราแตกต่างหรือด้อยค่ากว่าใคร ตอนที่เรามีชีวิตเราไม่ได้มีแค่ชีวิตแต่เรามีลมหายใจและตอนที่เรามีลมหายใจเราไม่ได้มีแค่ลมหายใจแต่เรายังมีความรู้สึกยังมีสติสัมปชัญญะ ยังมีความรักยังมีความเบิกบานยังมี ประสบการณ์มากมาย ที่จะทำให้เราลุกขึ้นมาเพื่อปลดล็อกตัวเองเพื่อปลดปล่อยตัวเองลุกขึ้นมาเพื่อปลดปล่อยตัวเองออกจากความไม่รู้ สิ่งที่แพงที่สุด คือความไม่รู้และสิ่งที่แพงมากกว่าความไม่รู้คือเราไม่รู้ว่าเราไม่รู้อะไร วันนี้เราจึงต้องตื่นขึ้นมาเพื่อจะเจ๋งหรือจึ้งไปเลยบนโลกใบนี้ใช่ไหมล่ะมนุษย์พันธุ์ใหม่ จะค้นพบสัจธรรมของความเป็นสุดยอดมนุษย์เมื่อคุณลุกขึ้นมาประกาศอิสรภาพเมื่อคุณลุกขึ้นมาถอดอิมแพนต์หรือวงจรชีวิตของคุณเมื่อคุณรู้สึกว่าชีวิตของคุณคู่ควรที่จะใช้ชีวิตให้จึ้งไปเลยให้แพงที่สุดเท่าที่คุณจะได้ใช้ชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ก่อนที่คุณจะจากโลกนี้ไปใช่หรือไม่ ถ้าคุณรู้สึกได้มันก็คือความรู้สึก เช่นเดียวกับผมถ้าผมรู้สึกได้ คุณทุกคนก็คงจะรู้สึกได้ กระบวนการของการถอดรหัสลับของความเป็นสุดยอดมนุษย์ มีหลายมิติไม่ว่าจะเป็นการมาเจอกับผมในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก มกราคมนี้ซึ่งเหลือเวลานับถอยหลังอีกสองอาทิตย์ เป็นการเปิดตัวหนังสือเล่มใหม่ที่ชื่อ Wake Up Infinity Wake Up Infinity ตื่นรู้ทางจิตวิญญาณตื่นรู้ไม่มีที่สิ้นสุดตื่นรู้เพื่อค้นพบความหมายของความเป็นชีวิตของความเป็นสุดยอดมนุษย์ เป็นคู่มือทางจิตวิญญาณที่จะ spark ที่จะเชื่อมต่อที่จะ up level ที่จะ reboot คุณที่จะเชื่อมต่อความเป็นมนุษย์พันธุ์ใหม่ของคุณที่เรียกว่า Supernatural เข้ากับประสบการณ์ที่สุดยอดที่สุดในช่วงเวลาสำคัญนี้ซึ่งคุณจะต้องเลือก ที่คุณจะต้องเลือกว่าไปต่อหรือพอแค่นี้ Wake Up Infinity วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก มกราคมนี้พบกันที่ The Master Coach Academy พบกับผมตัวเป็นๆที่ The Master Coach สำหรับท่านที่จะมาเจอกับผมก่อนหน้านั้นก็คือช่วงเวลาของการรำลึกถึงความรักและความทรงจำ ในกระบวนการของการเชื่อมต่อพิเศษในวันที่ สิบหก มกราคมนี้ซึ่งตรงกับวันครู ซึ่งตรงกับวันครูพวกเราสามารถที่จะมาเจอกับผมตัวเป็นๆได้เช่นเดียวกันที่ The Master Coach Academy ในเวลา สิบโมงเช้า ส่วนท่านที่ต้องการจะเชิญผมไปโค้ชส่วนตัวที่บ้านที่ออฟฟิศ ที่ต่างจังหวัด ต่างประเทศทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นยุโรปอเมริกาอังกฤษเยอรมันฝรั่งเศส แคนาดาออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ หรือรัสเซีย ทั่วทุกแห่งทุกคนในโลก ผมมีปณิธานที่จะเดินทางรอบโลกเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่จะจากโลกนี้ไป ดังนั้นถ้าหากว่าใครพร้อมที่จะเชิญผม ให้เดินทางไปจูนกับพวกเราไป Warp Coach ถ่ายทอดกระบวนการที่เรียกว่า Warp Experience ประสบการณ์ที่ทำให้คุณสลายเปลือกเข้าสู่แก่นแท้ทำให้คุณได้ค้นพบความเป็น มนุษย์พันธุ์ใหม่ที่เรียกว่า Supernatural หรือว่า Homo Deus มนุษย์ที่มีความตื่นรู้ในความเป็นชีวิตอย่างลึกซึ้ง ประดุจดังจิตอวตารของพระเจ้า เป็นการเปิดสวิตช์การใช้งานของอนุภาคฮิกโบซอน อนุภาคที่ก่อกำเนิดชีวิตและจักรวาลเมื่อหลายพันล้านปีที่แล้ว และวันนี้เรากำลังถึงช่วงเวลาสำคัญแห่งประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติก็คือการปลุกตัวเองปลุกตัวเองให้ตื่นขึ้นจากความหลับไหลไม่มีใคร ปลุกใครได้ถ้าคุณไม่ปลุกตัวเองคุณจะหลับไหลไปอีกนานแสนนานนับอสงไขย นับอสงไขยกับ นับภพชาติไม่ถ้วนแต่เมื่อคุณตื่นขึ้นมาคุณจะพบกับความเป็นสุดยอดมนุษย์ที่เรียกว่า Supernatural พบกับผมหรือจะมาจูนกับผมส่วนตัวที่ The Master Coach Academy ผมค้นพบวิธีการสุดยอดที่ ศาสตราจารย์ดอกเตอร์เดวิดฮอปกินค้นพบคือการสั่นสะเทือนอานุภาพของพลังงานของความเป็นสุดยอดมนุษย์โดยวิธีการโปรแกรมจิตซึ่งเป็นฟิสิกส์ควอนตัมทางวิทยาศาสตร์และพลังงานสามารถพิสูจน์และทดลองได้รวมทั้งท่านที่ต้องการจะมา มาเรียนรู้กระบวนการเป็นโค้ชเป็นครูทางจิตวิญญาณ ผมจะใช้ช่วง สำคัญในชีวิตเนี่ย ถ่ายทอดความรู้ที่ผมมีมาทั้งชีวิตให้กับพวกเราอย่างสุดหัวใจ ถ้าหากว่าพวกเราเห็นว่าผมจะเป็นประโยชน์ และสามารถแบ่งปันประสบการณ์ที่มีคุณค่านี้ให้กับพวกเราได้ ก็มาเจอกับผมที่ The Master Coach Academy เรากำลังเปลี่ยนชะตาชีวิตของเรา จากการเปลี่ยนแปลงโลกภายใน และตื่นขึ้นมาจากการปล่อยวางอดีต และเป็นอิสระจากอนาคต ชีวิตของเราคือที่นี่และเดี๋ยวนี้ ชีวิตของเราคือที่นี่และเดี๋ยวนี้ที่เราเรียกว่า the power of now ถ้าคุณไม่เปลี่ยนแปลงโลก ในที่สุด โลก ก็จะเปลี่ยนแปลง คุณ สวัสดีครับ